นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ตบมือหนึ่ง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่อ้าว เข้าที่ค่ะ อ่ะชั่วโมงนี้เราจะหลังจากชั่วโมงที่แล้วเราสอนอ่านจากจอ PowerPoint สื่อ PowerPoint ทีนี้นั่งตัวตรงๆครูเขียนลงบนกระดานแล้วจะให้นักเรียนอ่านตามครูบนกระดานตั้งใจดูนะคะ อย่าเล่นนะคะตั้งใจดูทุกคนเลยห้ามเล่นอ่านให้ดังอ่านให้เต็มเสียงนักเรียนดูคำด้วยนะคะ จออาจจะ ดังๆเลยจออาจจะ ตออาตา เอาให้ดังกว่านี้กออากากางอกัง ฟอฟ้าฟังงอฟัง ฟออาฟ้าฟ้านอฟันดออาดาดานอดัน นั่งดีๆอย่ายกเก้าอี้ดออาดาดานอดันดออาดาดานอดัน ต่อไปดออาดาดาก็ดา เก่งมากปรบมือตัวเองด้วยค่ะ ใครอ่านคนนั้นได้เต็ม ครูจะดูว่าข้างหน้าหรือข้างหลังจะดังกว่ากัน แล้วก็จะประเมินเป็นแถวด้วยกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามว่ากลุ่มใดจะดัง ถ้าสมมติว่ากลุ่มนักเรียนคนใดคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มเนี้ย ไม่ตั้งใจเรียนครูจะหักคะแนนทั้งกลุ่ม ได้ศูนย์คะแนนเลย แข่งกันสามกลุ่ม สู้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอเปอเปออะไรนะ เปิดรอเปิดปอเปอเปิดรอเปิดดีมาก ต่อไปอันนี้อ่านว่าอะไรคะ เก่งมากสระอีไปไหนอ่ะ อ่ามีตัวสะกดมาตราแม่เกยมาพอคำที่ผสมสระเออเมื่อมีตัวสะกดในมาตราแม่เกยแม่เกยคือมีตัวอะไรสะกดนะ ถ้ามียอยักษ์มาปั๊บอุ้ยสระอีวิ่งไปเลยอย่าเคาะโต๊ะค่ะ มียอยักษ์มาปั๊บสระอีอุ้ยฉันฉันกลัวยักษ์ฉันไม่อยู่แล้ว วิ่งหนีเปิดแมบเลยเข้าป่าไปเลยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
เพราะนั้นสระอีมันกลัวอะไร
ย
เออกลัวยอยักษ์ ต่อไปนี่อะไรคะ
ช
อะไรนะ ลายบุคคลใครจะอ่านได้ จันทร์สว่าง อ่านว่าอะไร
ชอเชยเชยเชย
ไม่ถูกต้องเอาใครอ่านถูก เอาใครจะอ่านถูกอ่ะอ่านดิ อ่านที่ลูกมืออ่านว่าอะไร
เชยเชยเชย
ไม่ถูกค่ะไหนใครอ่านถูกยกมือเอานานา
ชอ เชยเชยเชย
เอาปรบมือให้สอนสุขด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรนะเรา
ชื่อเฟสครับ
ชื่อเฟสนักเรียนขาชอชิงอ่านว่าอะไรลูก
ชอ
เพราะฉะนั้นเวลาแจกลูกเราต้องอ่านออกเสียงชอชิงเป็นอะไรนะชอเออเฉอ
เฉยเฉย
เราจะอ่านชอได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าเราอ่านชอมันจะเป็นเสียงตัวอะไร
ชอช้าง
เก่งมากเมื่อกี้ว่าจะหักคะแนนแล้วทีนี้เพิ่มให้หมดทุกคนเลยเต็มสิบเหมือนเดิมแต่ถ้าใครเล่นมือ ใครเล่นมือใครไม่ตั้งใจเรียนก็จะหักไปทีละสิบ เข้าใจไหมลูก กอเอเกะ เดี๋ยวอย่าอ่านลากเสียงอย่าอ่านยาว เดี๋ยวเดี๋ยวฟังครูก่อนครูจะอ่านให้ฟังกอเอเกะ จอเอเจเจดเจ แค่นี้พอจะได้ไม่เหนื่อยกอเอเปเปดเป กอเอเฮเฮดเฮ กอเอเกเกดเก เก่งมากแล้วแล้วมันเป็นสระอาแล้วทำไมต่อมาต่อมามันไม่มีสระอาล่ะ เพราะว่าสระอาตัวนี้เปลี่ยนเป็นอะไรลูก เยี่ยมมากขอเสียงเฮดังๆหน่อย คำที่ผสมสระเอเมื่อมีตัวสะกดอาเปลี่ยนเป็น โอเคเต็มเต็มร้อยได้ร้อยเลยค่ะเมื่อกี้ ชูมื อแล้วขึ้นมาตรงตรงจะลดมือลงโยกซ้ายโยกขวาดังๆชูมือแล้วขึ้นมาตรงตรงจะลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่
ใส่เอวไปมา
ดังๆไปอยู่ที่ตัวเอง
ใส่เอวไปมาโยกซ้ายโยกขวา
แล้ว ตึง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 เดินดังเดินเดินดังเดินเดินเดินดังเดินตึงตึงตึง โอเคค่ะ หากเรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 หากเรากำลังสบายส่งขันเสียงไก่อะ นักเรียนขาเต้นแบบประหยัดพลังงาน ชักแกะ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 ชัก อันนี้คือเต้นแบบอะไร ประหยัดพลังงานประหยัดพลังงาน
ประหยัดพลังงาน
ชักแงะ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 ชัก นักเรียนขาเต้นแบบ เปลืองพลังงาน โอเคเข้าที่ เยี่ยมมากเลยเราได้สองแถวแล้วนะเราไปแถวที่สาม
แถวที่สาม
ครูเล็กทวนเวลาด้วยค่ะ
แถวที่สี่
แถวอะไรคะ
แถวที่สี่
เก่งมากค่ะแถวที่สี่ค่ะ อ่ะ
เป้าโก
เดี๋ยวกอเลยนะ
เป้าโก
กอโอโก
เป้าโก
เอาดูทางโน้นก่อนเต้าโตโตไม่ตีโต๊ะ เอาดูทางนี้เต้าโตโตไม่ตีโต๊ะ โออาเป็นโอโออาเป็นโอโอ พวกเรามาเรียนมาเรียนเรื่องสระโอ โอ มีโอกับอา จำไว้นะพวกเราจงจำกัน โอกับอานั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป โออาเป็นโอโออาเป็นโอโอโตโตเอาเลยนะขึ้นก่อนโออาเป็นโอโออาเป็นโอโอ ครูอยากได้ยินคำว่าโออาเป็นโอโออาเป็นโอดังๆอ่ะหนึ่งสองสามโอ
พวกเรามาเรียนมาเรียนเรื่องสระโอ โอ โอกับอา จำไว้นะพวกเราจำกัน โอกับอานั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป
โออาเป็นโอโออาเป็นโอโอ ทั้งหมดนั่งค่ะ โออาเป็นอะไรนะ
โอ
โออาเป็น
โอ
โออาเป็น
โอ
ตอโอโตโตไม่ตีโต
โนโน
นอโอโนโนมอนม
โน
นักเรียนคำว่านมเป็นคำที่ผสมสระโอนะคะอย่าอ่านออกเสียงโอนะลูกนะนอโอโนโนมอนม อ่านดังๆนอโอโนโนมอนม นอโอโนโนมอนม อ่านดังๆชัดๆเต็มเสียง อะไรนะ สระโอไปไหนล่ะ มันลดรูปเพราะไม่มีตัวอะไร อะไรคือตัวสะกดอ่ะถามก่อนอะไรคือตัวสะกด ดอเด็กเป็นตัวสะกดใช่ไหม มอม้าเป็นตัวอะไร เป็นพยัญชนะต้น อ่านว่าอะไรคะ ตัวอะไรเป็นตัวสะกด อ่าต่อไปอ่านว่าอะไร โคงอคง คง คง แม่คงมีงองูสะกด ขอโอโคโคนะขน ขอโอโคโคนะขน เจ้าโจโจนะจน ขอโอโคโคนะคน ขอโอโคโคมะขม ขอโอโอโอก็โอ โซโซโซดาซด ทอโอโทโทดาทด ทอทหารอ่านว่าทอ ทอโอโทโทดอทด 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 นั่งดีๆค่ะนั่งดีๆทอโอโทโทดอทด ทอโอโทโทดอทด รอโอรรมอรบ อ้าว หอโอโหโหดอหด ใครอ่านคนนั้นอ่านได้นะคะใครไม่อ่านคนนั้นอ่านไม่ออกนะคะ อบ
ตะวัน
อ่าโอเคเดี๋ยว จะให้อ่านรายบุคคลนะคะแผ่นแดนแดนแดน
เอาพี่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  กบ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 
หยุดค่ะ ใครอ่านได้ยกมือค่ะ
หนู หนู
อ่านว่าอะไรคะ อะไรนะเดี๋ยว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 ใครอ่านได้ยกมือ
หนู
อ่านว่าอะไรลูก
ชอบชอบมาช
เราโชว์โชว์อะไรนะ
ชอบชอบมาช
เก่งมากตบมือให้ตะพอวงด้วยค่ะ ต่อไป ปรบมือให้เกวารินตบมือให้นานาด้วยค่ะ ปรบมือให้สอนสุขด้วยค่ะ ฮะ ผมหรือขน ใครขนยกมือ นอหนูสะกดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่คนมีนอหนูสะกด
แม่คนมีนอหนู
สะกดนะคะ
แม่คนอย่าทำสนุกตัวทำไม
นอ
ไม่ไปนอนหนูไม่ไปลา
เรียน
บนรถยนต์รถยนต์บนถนนจักรยาน
เรื่องการตาวันไว้บนบุญคุณล้นโดนจิตปากเปียงบุญคุณล้นโดนจิตปากเปียง
อ้าวพี่มาดิ
ตัวสะกดในมาตราแม่คนมีอยู่กี่ตัว
หกตัว
มีตัวอะไรบ้าง นอหนู นอเน ยอผู้หญิงลอยจุฬาลอลิงรอเรือ แล้วก็อะไรอีก ไม่ใช่ หมดแล้วครบแล้วหกตัวเก่งมากค่ะ เอาครบคนเอาคน
เข้าคนคนคน
เอาต่อไปตรงนี้อ่านว่าอะไร
เข้าคนคน
โอ๊ะ นั่งดีๆค่ะนั่งดีๆอย่าเล่นผ้าปกคอค่ะ ใครอ่านตัวนี้ได้ยกมือค่ะอ่านว่าอะไรคะ สด สดอะไร สดน้ำส้มเหรอ
ต้นแกง
สดน้ำแกงเนาะอร่อยไหม
อร่อย
นี่แกงอะไรลูก
แกงไก่หวาน
แกงไก่ใส่อะไร
ใส่ไก่
โอ้แกงไก่ก็ใส่ไก่ใช่ไหม แกงไก่ใส่อะไรสว่างวง ใส่หม้อไง ใช่ไหม เอาหนูนาอยู่นี่เหรอหนูนาปลาโจ้ ง่วงไหม ไม่ง่วงนะ โอเคค่ะอันนี้อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่า ครูวิทย์ทวนเวลาให้ด้วยค่ะ เราโรโรบอ เราโรโรบอ อันนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่า เก่งมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการสอนอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะ เพื่อที่จะเน้นในเรื่องของการอ่านแล้วก็การเขียนให้นักเรียนอ่านและเขียนสะกดคำได้ถูกต้องนะคะ เป็นเทคนิคการสอนภาษาไทยของครูพันตุลาการครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองมะแว่นนะคะ ก็ต้อง ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะ ว่าให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าใจเราเกินร้อยเราก็จะสามารถที่จะ สอนนักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ มีจิตวิญญาณในความเป็นครู มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอน อุทิศทุ่มเทเสียสละ มีจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตวิญญาณในความเป็นครูนะคะ เราก็จะสอนนักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ อย่าท้อนะคะ โดยเฉพาะครูที่สอนป หนึ่งนะคะ ครูพันเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามบุตรหลานของท่าน นะมาเยี่ยมชมการสอนครูพันตุลากัน แล้วก็ ขอบคุณ ทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามช่องครูพันตุลากันที่ถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ